สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสหายหาสาระนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกอั่งเปานะครับ เป็นเงินจำนวน สามสิบ บาทนะ ก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ อันนี้ผมจะแจกสัก ยี่สิบ คนละกันนะครับ อ่ะอั่งเปาอยู่ไหนเนี่ยอ่ะก็กดไปนะครับจำนวน สามสิบ บาท อันนี้ผมสุ่มนะ อ่า ยี่สิบ คนนะครับ เดี๋ยวผมโพสต์ประมาณ สองทุ่มนะครับ อ่ะโอเคในส่วนของ อ่าวันนี้ก็อยู่กับแอป Candy Queen นะครับ อ่ะตัวนี้ก็จ่ายอยู่นะเอ่อถอนเข้าในส่วนของ อ่า wallet นะครับ อ่ะ เชิญเพื่อนเนี่ยก็จะได้หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะครับ อ่ะ ตัวนี้ อ่ะผมทำโบนัสไว้นะครับ ก็คือมันจะได้วันพรุ่งนี้นะครับ ได้ก็คือ สามสิบเก้า สตางค์นะครับ ก็รับไป ตัวนี้ก็เป็นแนวเล่นเกมง่ายๆนะครับ ในส่วนของภารกิจ เจ็ด วันเนี่ย คือหลักๆทำไม่ได้แน่นอนนะครับ ถามว่ามันได้เงินจริงไหม อันนี้ผมก็ยังยืนยันไม่ได้นะครับ แต่ว่าวันที่ หก มันเชิญเพื่อน สอง คนนะครับ วันที่ เจ็ด เชิญเพื่อน สองร้อย คน ถ้าคนปกติที่ไม่ได้ทำช่อง YouTube เนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เช่นของผมเนี่ยยังทำยากเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ อันนี้ผมการันตีไม่ได้ว่ามันจ่ายหรือไม่จ่ายนะ แต่ว่ามันทำยากนะครับ อ่ะ ในส่วนของการถอนปกติเนี่ยมันก็ได้นะครับ ก็อ่ะคลิกตัวนี้นะครับ อ่ะ มันก็จะให้ล็อกอินหนึ่งวันนะครับ อันนี้ผมดูโฆษณาไปละ อ่ะเราสามารถถอนได้นะครับ อ่าตัวนี้ อ่ะถอนหนึ่งบาทนะ อ่ะเดี๋ยวลองคลิกดูก่อนอ่ะอันนี้ไม่พอนะครับ ผมต้องเล่นให้มันได้หนึ่งบาทนะถึงจะถอนได้นะครับสำหรับแอปนี้ ปกติมันจะเป็นสามสิบสตางค์นะ แต่ว่าตอนนี้เป็นหนึ่งบาทละ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเล่นไป อ่าในสุดของวิธีการเล่นนะครับเนี่ยเราก็เล่นไปตัวนี้ อ่ะจิ้มจิ้มไป มันก็จะมีเพชรขึ้นมานะครับ ตัวนี้เนี่ยเราต้องดูโฆษณานะ อ่ะมันถึงจะได้แต้มขึ้นนะครับอ่าแต้มขึ้นทั้งสองอันตรงนี้นะครับ อ่ะก็จะได้เป็นเงิน สำหรับคนที่เล่นใหม่เนี่ยมันจะได้สิบห้า อ่ะสิบห้าสตางค์เลยนะครับ ซึ่งมันจะถอนเข้าให้นะ แต่ว่าต้องกรอกเบอร์ wallet นะครับ แล้วก็ถึงจะได้ อ่ะเล่นไป อ่ะกดหมุนนะครับ อ่ะมันจะได้ดูโฆษณานะ เวลาจะหมุนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับ หลักๆมันให้เราดูโฆษณาแหละ แต่ถอนได้จริงก็ถือว่าโอเคละ อ่ะทีแรกผมว่าจะมาถอนให้ดูนะ แต่เพิ่งมาดูว่ามันถอนขั้นต่ำก็คือหนึ่งบาทห้าสตางค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมถอนได้เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนึงนะ แต่ว่ามันก็คงจะจ่ายอยู่แล้วล่ะ อ่ะโอ้โห ตัวกากบาทก็จะขึ้นมานะครับ ก็รอไปก่อน อ่ะโอเค หมุนไป อ่ะได้เพชร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้ สองเพชร อ่า quest อย่างอื่นไม่น่าจะมีละ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัว สามร้อย บาทนี้เช็คอิน สิบสอง วันนะครับ อ่ะก็รอถอน ตัวนี้น่าจะถอนซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ ทีละหนึ่งบาทห้าสตางค์ก็ถอนได้วันละสองครั้งนะครับ ก็วันละสองบาทกับสิบสตางค์นะ แต่ก็ดูโฆษณาพอสมควรนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ